ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูพบฟูแล่ม แรชฟอร์ดเป้าแทนฮอยลุนดวงแตกเดี้ยงฟันฉับสกอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดปีใหม่ด้วยผลงานร้อนแรงไร้พ่าย 5 เกมลีก เริ่มด้วยเสมอสเปอร์ก่อนเข้าเบรกเฮ 4 นัดรวด คราวนี้จะได้กลับมาเฝ้ารังต้อนรับฟูแล่มที่ค่อนข้างลอยตัว อยู่อันดับ 12 พร้อมด้วยสถิติขี่มิด 16 นัด หลังผีแดงไม่เคยแพ้หรือนับตั้งแต่เมื่อปี 2009 โน่นเลยทีเดียว รีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 แมนยูไนเต็ดปะทะฟูแล่มเวลา 22 นาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 สนามโอลด์แทฟฟอร์ด เช็คขุมกำลังก่อนลงแข่งเอริค เทน ฮากนายใหญ่ปีศาจแดงเจอข่าวร้ายไม่หยุดหย่อน นอกจากลุค ชอว์แบ็กซ้ายคีย์แมนพักยาวกลับมาได้เร็วสุดช่วงท้ายซีซั่นแล้วยังต้องไร้รัสมุสฮอยลุนหอกฟอร์มฮอตรัวตะข่าย 6 เกมลีกติดต่อกัน ดันเจ็บกล้ามเนื้อพัก 2-3 สัปดาห์ ซึ่งส่งผลให้พลาดดาร์บี้แมตช์เยือนแมนซิตี้แล้ว เมื่ออองโตนี่มาร์คยาวยังคงพักยาวเท่ากับเหลือช้อยแค่มาคัตแรชฟอร์ด ยืนหน้าเป้า พร้อมส่งอันโตนี่ลงปั้นเกมช่วยอเลฮันโดการ์นาโชและกัปตันบรูโน่ แฟร์นันด์ส่วนแนวรับให้วิกเตอร์ลินเดเลิฟอุดตำแหน่งแทนที่ชอ นอกนั้นยังขาดตัวเลี่ยงเดิมๆทั้งลิสโตมาติเนส ไทเลมาเลเซียและเมสันเมาท์ ด้านมาโกซินวากุนซือชาวโปรตุเกสของเจ้าสัวน้อยหมดสิทธิ์ใช้งานชาวปาลินยาห้องเครื่องสำคัญคนบ้านเดียวกัน เริ่มชดใช้โทษแบน 2 นัดหลังสะสมครบ 10 ใบเหลือง รวมทั้งราอูล ฮิมิเนสหอกเม็กซิกันเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริง ขณะที่เคนนี่เตเต้วิลเลียนรอประเมินความฟิต และอามาโดโบรยากองหน้าตัวยืมจากเชลซีหายป่วยกลับมาแต่ตอนนี้โรดิโกมูนิชดาวรุ่งบราซิเลียนกำลังทำผลงานได้ดีน่ายึดตัวจริงต่อไป โดยมีอันเดสเปเรล่าเด็กเก่าแมนเต็ดจองตำแหน่งเบอร์ 10 นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนเต็ด 4-2-3-1 องเดโอนาน่า เดียโก้ดาโล ราเฟลวาราน แฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกเตอร์ลินเดเลิฟ กาเซมิโร่ คอบบี้ไมนู อันโตนี บรูโน่ แฟร์นันด์ อเลฮันโดการ์นาโช มาคัต แรชฟอร์ด ฟูแล่ม 4-2-3-1 แบรนเลโน ทิโมธี กัสตาน อิซาดิยอป ทิมรีม แอนโทนี โรบินสัน ทอม แคนนี่ อเล็กซ์ อีโวบี บ๊อบบี้ เดคอร์โดวา รีด อันเดส เปเรล่า วิลเลียน โรดิโก มูนิช ความน่าจะเป็นของเกม แมนยูไนเต็ดเจอโรคเดี้ยงเล่นงานอ่วมทั้งรุกและรับ แต่ช่วงนี้โมเมนตัมยังดูดี อีกทั้งฟูแล่มก็ประสบปัญหาพอกัน โดยเฉพาะการขาดตัวเชื่อมเกมอย่างปาลินยา มีผลกระทบแน่ๆ เชื่อว่าผีแดงเล่นในบ้านน่ามีทีเด็ดทีขาดเบียดเฮได้ ผลการแข่งขันที่คาดแมนเต็ดชนะฟูแล่ม 2-1 แมนยูงานงอกลาสมุทฮอยลุนเจ็บพัก 2-3 วีคอดเจอแมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันผ่านเว็บไซต์สโมสรว่าลาสมุทฮอยลุนกองหน้าคนเก่งจะหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ ปีศาจแดงเผยว่าดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กวัย 21 ปีมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อและคาดว่าจะต้องพักราว 2-3 สัปดาห์ ทำให้นอกจากเกมพบฟูแล่มแล้วนั้นยังจะอดลงเล่นนัดเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึก FA คัพรอบ 5 วันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ นอกจากนั้นฮอยลุนยังจะพลาดลงเล่นให้แมนยูไนเต็ดในเกมลีกนัดออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมเปิดบ้านพบเอเวอร์ตันวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมและอาจรวมไปถึงเกมรับมือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันเสาร์ที่ 16 มีนาคมนี้อีกด้วย จากการบาดเจ็บของฮอยลุนนับเป็นข่าวร้ายอย่างยิ่งของเอริค เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์เนื่องจากนักเตะกำลังทำผลงานเยี่ยมยิงมา 6 นัดติดต่อกันส่งผลให้ยิงในลีกไปแล้ว 7 ประตูและ 13 ประตูจากทุกรายการคาดว่าเทนฮากอาจจะต้องดันมาคัส แรชฟอร์ดกลับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าในช่วงที่ฮอยลุนบาดเจ็บหลังอองโตนี่มาร์คยาวหัวหอกชาวฝรั่งเศสยังเจ็บอยู่ในเวลานี้ ผีเตรียมส่งฟอร์สันตัวจริงนัดแรกแทนฮอยลุนที่เจ็บ โอมารีฟอร์สันแนวรุกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นลงตัวจริงนัดแรกในเกมพบกับฟูแล่มวันเสาร์นี้เพื่อทดแทนรัสมุสฮอยลุนที่ได้รับบาดเจ็บ ตามรายงานของเดียติกระบุว่าปีศาจแดงได้ฝึกซ้อมโดยการส่งฟอร์สันลงเล่นใน3ประสานแดนหน้าร่วมกับมาร์คัส แรชฟอร์ดและอเลฮันโด การ์นาโชซึ่งคาดว่าเอริค เทน ฮากจะส่งดาวเตะวัย 19 ปีลงสนามในฐานะ 11 ตัวจริงในเกมสุดสัปดาห์นี้ตัวเลือกของเทนฮากมีอย่างจำกัดเนื่องจากไม่มีฮอยลุนที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามนานถึง 3 สัปดาห์ด้วยอาการบาดเจ็บที่น่องในขณะที่อองโตนี่มาร์คยาวกองหน้าอีกคนก็เดี้ยงเช่นกันและจะต้องพักยาวถึงเดือนเมษายนหลังเข้ารับการผ่าตัดขาหนีบตั้งแต่เดือนมกราคม สำหรับฟอร์สันประเดิมสนามให้ชุดใหญ่ของแมนเต็ดในเกม FA ครับโดยการลงเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเกมที่พบกับวีแกนแอตเลติกเมื่อวันที่ 7 เดือนที่แล้วเขายังเป็นคนแอสซิสต์ให้คอบบี้ไมนูซัดประตูชัยในเกมลีกที่เฉือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ 4-3 ซึ่งจนถึงตอนนี้เขาลงสนามให้ทีมของเทนฮากไปแล้ว 3 เกมรวมทุกรายการฟอร์สันจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นและตอนนี้สโมสรก็กำลังดำเนินการเพื่อขยายสัญญาระยะยาวกับปีกทีมชาติอังกฤษชุด U20 รายนี้อยู่ เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าทีมของเขาจะสามารถรับมือกับอาการบาดเจ็บได้เป็นอย่างดี ลุค ชอว์และราสมุส ฮอยลุนคือ2แข้งสำคัญที่มีอาการเจ็บในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งน่าจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของทีม ปีศาจแดงกำลังเข้าฝักพร้อมทำแต้มไล่ล่าอันดับท็อปโฟร์ในตอนนี้ห่างจากแอสตันวิลล่าอันดับ 4 เพียง 5 แต้มเท่านั้น เทนฮากกล่าวว่าแน่นอนว่ามันคือประเด็นแต่สโมสรอื่นก็เจอเรื่องนี้เราต้องรับมือกับมันผมรู้สึกว่าเราสามารถรับมือกับมันได้ดีขึ้น นักเตะทุกคนจะมีโอกาสแสดงคุณภาพของตัวเองเรามีความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถทำได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงก่อร่างสร้างขุมกำลังนี้ขึ้นมาเราเห็นนักเตะที่กำลังพัฒนาแต่ไม่มีโอกาสลงเล่นในครึ่งซีซั่นแรกหรือได้รับบาดเจ็บไปตอนนี้พวกเขามีโอกาสลงเล่นให้ทีมแล้วแต่พวกเขาก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นด้วย สูตรไหนดีลุ้นเทนฮากจัดทัพแมนยูเมื่อไร้ราสมุสฮอยลุน ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า 1. หลังจากที่ตีนระเบิดทำสถิติยิง 6 นัดติดต่อกัน 7 ประตูราสมุสฮอยลุนก็ดันมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อซะอย่างนั้นโดยคาดว่ากองหน้าผู้นี้จะอดลงเล่นให้แมนเต็ดอย่างต่ำๆถึง 5 นัด ฟูแล่มคืนนี้ฟอเรสต์ FA คัพรอบ 5 แมนซิตี้ เอเวอร์ตัน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2. ถือว่าเสียหายใหญ่หลวงเลยนะครับเพราะกำลังเข้าเบรกแถมความมั่นใจทะลักล้นและเมื่อลงเล่นไม่ได้ความสมดุลของสามประสานกองหน้าปีศาจแดงก็จะเสียไปอีกต่างหากคำถามคือเอริค เทน ฮากจะทำอย่างไร 3. เดาใจกุนซือชาวดัตช์ มาคัส แรชฟอร์ดจะถูกขยับขึ้นมาเล่นเป็นหัวหอกตัวเป้าอเลฮันโด การ์นาโชโยกกลับไปอยู่ทางซ้ายหน้าขวาเหลือตัวเลือก2คนอันโตนี่กับอามัดเดียโลดูทรงแล้วชรอยว่าเดอะหมุนน่าจะคืนตัวจริง 4. อีกสูตรหนึ่งคือขยับบรูโน่ แฟร์นันด์ออกไปเล่นเป็นหน้าซ้ายหรือหน้าขวาก็ได้แล้วส่งบุตรแห่งฮาร์กอย่างสกอตแมคโทมิเนย์ลงเล่นเป็นหน้าต่ำคอยสอดตัวขึ้นไปหาจังหวะถล่มตาข่ายให้สิ้นซากแต่เอาอีตหนวดออกไปด้านข้างเมื่อไหร่มักจะเสียประโยชน์ไปโดยใช่เหตุ 5. เพื่อรักษาสมดุลเดิมเอาไว้ก็เปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่ง หัวหอกอย่างราสมุสฮอยลุนเจ็บก็ส่งดาวซันโวประจำทีมอย่างแม็กทอมนี่แหละลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าไปเลยไม่ต้องไปสลับตำแหน่งอื่นให้วุ่นวายสำหรับผมสูตรไหนก็ได้ขออย่างเดียวมึงอย่าเอาอันโตนี่ลงสนาม คุยกันบ่อย ETS ยันสุดเข้าขาเซอร์จิม เอริค เทน ฮากเปิดเผยว่าเขาคุยกับเซอร์จิม แรตคลิฟมากมายและเข้ากันได้เป็นอย่างดี เซอร์จิมได้รับการประกาศยืนยันเข้ามาซื้อหุ้นของปีศาจแดงอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมประกาศวิสัยทัศน์ต่างๆออกมาแต่ไม่เผยเรื่องอนาคตของกุนซือชาวดัตช์ เทน ฮากบอกว่าเราคุยกันเยอะผมคุยกับเขาและเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดเพียบเลยเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้เกี่ยวกับทีมเกี่ยวกับโครงสร้าง เราเข้ากันได้ดีมากๆความทะเยอทะยานของเขาเข้ากับความทะเยอทะยานของผมได้เป็นอย่างดีเราอยู่ในโปรเจกต์นี้ สำหรับผมที่เข้ามาแล้ว 19 เดือน ผมมองว่าเราเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผมสามารถเห็นทีมที่เข้ามาพัฒนาและกระเตื้องขึ้น เราทำงานหนักในสนามซ้อมและระหว่างเกม แน่นอนว่ามันสำคัญมากๆที่มีนักเตะที่เหมาะสม เราจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเมื่อเราเสริมขุมกำลังนี้ให้มีคุณภาพมากกว่าเดิม แน่นอนที่สุดแรดคลิฟมั่นใจในตัวผม เราคุยกันมากมาย เราเข้ากันได้เป็นอย่างดี เรามีความทะเยอทะยานแบบเดียวกัน และไปในทิศทางเดียวกัน ได้ข้อสรุปเซอร์จิมแรดคลิฟผู้ถือหุ้นทีมแมนยูไนเต็ดประกาศชัดถึงโครงการสังเวียนแข้งสโมสรออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวเลือกที่จะสร้างสนามแห่งใหม่ขึ้นมาทดแทนโอลด์แทรฟฟอร์ดแทนที่จะปรับปรุงโรงละครแห่งความฝันให้มีความทันสมัยมากขึ้น แรดคลิฟพร้อมทุ่มเงินให้ทีมเสริมทัพในซัมเมอร์นี้แล้ว มหาเศรษฐีอังกฤษยังมีแผนเกี่ยวกับสังเวียนแข้งของทีมด้วย หากแต่ยังคิดไม่ตกว่าจะเลือกใช้วิธีปรับปรุงสนาม หรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่ ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเซอร์แรดคลิฟให้คำตอบกับสื่ออย่างชัดเจนแล้วว่าเขาหวังเนรมิตสนามแห่งใหม่ขึ้นมาใช้แทนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งถูกใช้งานมานานและล้าสมัยไปแล้ว หลังไม่มีการปรับปรุงครั้งใหญ่มานานหลายปี ผมอยากสร้างสนามใหม่ให้กับแมนยูไนเต็ดมากกว่า นักธุรกิจวัย 71 ปีเอ่ย มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีใครสักคนสร้างสนามกีฬาแห่งชาติให้กับภาคเหนือของอังกฤษ พร้อมกันนี้เจ้าของร่วมทีมผีแดงยังวาดหวังว่าสนามใหม่ของพวกเขาสมควรได้รับเลือกให้เป็นสมรภูมิของเกมนัดสำคัญ อย่าง FA คัพรอบรองชนะเลิศ หรือนัดชิงดำแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย โอลด์แทรฟฟอร์ดเก่ามากแล้วมันไม่เหมาะที่จะขยายความจุเพิ่มเป็น 80,000 ถึง 90,000 คน มีความลำเอียงใน UK เพราะเกมสำคัญถูกจัดขึ้นในภาคใต้สมุทรทั้งที่คนภาคเหนือจ่ายภาษีเท่ากับคนภาคใต้ แล้วทำไมเราจึงไม่ควรมีสนามทางภาคเหนือ ให้ทีมชาติอังกฤษได้ลงเล่นบ้าง และคลิปทิ้งท้ายถึงเมกะโปรเจกต์ของเขา ซึ่งหวังให้เปรียบได้กับเวมบลีย์ของภาคเหนือ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ